ปัญหาที่เจอบ่อยคือ เราไม่รู้จะซื้ออะไรเป็นของขวัญให้พ่อแม่ญาติผู้ใหญ่กันนะครับ แล้วก็บ่อยครั้งที่เราซื้อไปแล้วก็ท่านก็ไม่ได้ถูกใจไม่ได้ใช้ฮะวางไว้เฉยๆนะ ตอนรับไปท่านก็รู้สึกว่าโอเคชอบแหละรักษาน้ำใจลูกหลาน แต่อันเนี้ยฮะเป็นอันที่แนะนำมากๆ เพราะว่าญาติผู้ใหญ่เองเนี่ยเขาก็ตามหาซื้อกันเองด้วยแต่บางทีเขาซื้อกันไม่เป็นนะครับ อันนี้คือวิทยุธรรมะสุขีนะครับ เป็นรุ่นปุ่มใหญ่ที่ผลิตมาเพื่อผู้สูงอายุพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่นะฮะใช้ง่ายเพราะว่าปุ่มจะใหญ่อย่างชื่อเลย เปิดเครื่องปุ๊บเล่นธรรมะทันที ไม่ต้องหาคลื่นไม่ต้องต่อเน็ตอะไรทั้งสิ้นนะครับ ความแตกต่างหนึ่งของวิทยุธรรมะสุขีจากร้านอื่นก็คือ ของเราเป็นของแท้ลิขสิทธิ์นะครับ ย้ำเป็นของแท้ลิขสิทธิ์เพราะฉะนั้นบทธรรมะเนี่ยจะเป็นบทต้นฉบับมีความชัดเจนครบถ้วนนะครับ มีการรับประกันสินค้าด้วย มีปัญหาเคลมเครื่องเปลี่ยนเครื่องได้เลย แบตเตอรี่ผลิตพิเศษนานกว่าปกติสูงสุด สิบแปด ชั่วโมง กดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยครับ